ผมฟังมาเนี่ยผมฟังมาจากวิทยุมานะ
อ่ะ ต้น
Thank you มาเพราะสิ่งนี้เลย
อ่ะครับ
ใส่โชว์หน่อยใส่โชว์หน่อย
อืม
มันอันเล็ก อันใหญ่
มาอีกแล้วไอ้นี่ประหลาดประหลาดก็ใส่ประหลาดประหลาดมาอีกแล้ว
ไม่
เอา
เฮ้ยกลัวอะไรเออ อย่าไปกลัวมัน เออ ขึ้นขนาดนี้เหรอ เออต้องอย่างนี้ เออมือจับเลย เข้าปากเลยโอ้โห
ไม่ทันแล้วพี่โอ๊ต
เข้าปากเลยโอ้โห
ไม่ทันแล้วพี่โอ๊ต เนี่ยโดนโดนแม่ด่านะเตาแม่ด้วยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่ไฟ
เป็นไร
ไม่ใช่ มึงดูดิเหี้ยฝั่งนี้ไฟขึ้นนี่กูเร่งแล้ว ไฟไม่มีควย
เตาพัง เตาพัง